Music Request.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ บิว เดอะสตาร์ 10 นะคะ ในรายการ Music Request รายการนะคะที่ทุกคนนะคะจะสามารถโอ้โห request ได้ทั้งเพลงไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่าจะ request บิวนะคะ หรือว่า request โอ้โห ศิลปินท่านใดก็ได้นะคะ บนตึก GMM Grammy แห่งนี้นะคะ โอ้โห คุณสามารถ request ให้เลยค่ะ รายการเรานี้จัดให้เต็มที่แน่นอนอันนานะคะ แล้วเราก็จะมาบอกช่องทางการสื่อสารนะคะ ใครอยากจะมา phone in หาบิวนะคะ โดยการช่องทางแรกเลยค่ะ SMS นะคะ 4642888 หรือช่องทางที่ 2 นะคะ โทรค่ะ 026658288-9 ค่ะ หรือช่องทางที่ 3 แอป gmm Z <laughs> แล้วก็หรือจะเป็น IG นะคะ @gmm music หรือว่า Facebook นะคะ /gmm music ค่ะ อันนั้นนั่นน่ะ โอ้โอ้โอ้เรามาดูกันดีกว่านะคะ แล้วก็ขออัปเดตกันนิดนึงค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ชมช่อง GMM Music นะคะ ผ่านกล้อง GMM Z ได้ที่หมายเลข 51 ค่ะ โอ๊ย เลขที่เก่าอ่ะ <laughs> นะ แล้วเรามาบอกถึง topic ของเรากันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอ้โห เสื้อสวยจุงเบยอยากได้จังเลย โอ้โห มีลายเซ็นด้วย แอะแอะชื่อใครอะ BEW โอ้ยชื่อคนสวยอะเปล่าอะน่ารัก <laughs> งั้นเรามาบอกชื่อ topic ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ คุณคิดถึงใครนะคะในเดอะสตาร์มากที่สุดค่ะ ส่ง SMS กันมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าใครส่งกันมามากที่สุดนะคะ ศุกร์หน้านะคะ เรามีแจกเสื้อ TS นะคะบอกเลยว่ามีการ์ดลับให้ด้วยค่ะ อาจจะเป็นแบบแบบศิลปินแบบเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบหาที่ไหนไม่ได้จริงๆมีรายการนี้รายการเดียวจริงๆ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณรางวัลจาก Imagine Direct นะคะ ส่งมากันเยอะๆเลยนะคะ แจกกันแบบพิเศษจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง Music Request Poll นะคะ เพลงที่จะเปิดท้ายรายการค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมีเพลงรักๆเยอะแยะเพราะเพราะมากมายเลยค่ะ นั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีวิทยาเพลงอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ว้าวโอ้โหเพราะทุกเพลงเลยนะคะกับเพลงรักๆนะคะ พิมพ์ MV 1นะคะ เพลงรักเธอคนเดียวของพี่ก้าวจิรายุค่ะ โอ้โห เพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่โอ้โหไพเราะวกวิ้งมากเลยค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับโอ้โหความรักวัยรุ่นนะคะ แล้วก็พิมพ์ MV 2ค่ะ เพลงรักเธอไปก่อนของวง Crescendo นะคะ โอ้โห เพลงนี้เป็นเพลงใหม่นะคะ แจ่มจริงๆค่ะ แล้วก็พิมพ์ MV 3ค่ะ เป็นเพลงรักที่เป็นของจริงนะคะ Real Love ของพี่นิวจิ๋วค่ะ ประกอบอัลบั้ม 10 Years of Love นะคะ เพลงของพวกเราด้วยนะคะ ก็สามารถโหวตกันนะคะ เข้ามาผ่านทาง Facebook หรือจะเป็น SMS ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า MV ไหนนะคะ พวกเราจะได้ดูกันท้ายรายการ yeah นะคะนั่นต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นเพลงรักเหมือนกันค่ะ เพลงของพี่ชายบิวเองคือแบบโอ้โหเพลงแบบเจ๋งมากอะแบบเพราะเนื้อหาซึ้งมากเลยค่ะ กับเพลงความรักสวยงามเสมอของพี่แกงส้มธนทัศน์ บ๊ายบาย เพลงพี่ชายบิวนี่เพราะจริงๆเลยนะคะช่วงต่อไปนะคะช่วง Music Game ค่ะคุณอยากตั้งชื่อรูปนี้แว่ เฮ้ยว่า ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรให้เลยอ่ะโอเคค่ะงั้นเราไปดูรูปกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงฮะ อู้ตายโอ้โห นี่มันรูปพี่ชายแล้วนี่เองพี่ตั้มกับพี่กั้งโอ้โห ทุกคนนะคะก็สามารถส่งกันเข้ามาเลยนะคะว่าจะตั้งชื่อรูปนี้ว่ายังไงค่ะ บิวขอตั้งก่อนดีกว่า ดูจากภาพนี้พี่กั้งเอ้ยพี่ตั้มดูจะไม่ค่อยได้มองหน้าพี่กั้งนะดูจะมองฟันมากกว่าก็ตั้งว่าพี่ตั้มมองฟันพี่กั้งอ่ะก็เป็นแบบอะไร soft ๆแล้วคิดสดก็ได้แค่นี้แหละค่ะ นั้นเราให้เวลา 1 MV ค่ะเรารีบไปตั้งชื่อในFacebook นะคะที่ GMM Music ของเราค่ะแล้วเราจะเข้าไปอ่านกันในช่วงหน้านะคะและช่วงนี้นะคะเราไปดู MV เพลงสัญญาณนะคะของวงเจสเต้กันดีกว่าครับเพลงเขาเจ๋งจริง โอ้ยคนร้องน่ารักอ่ะหมดเวลาแล้วเราเข้าไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะว่าเขาตั้งชื่อรูปเมื่อกี้กันว่าอะไรบ้างไปดูกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย พ่อตากับลูกเขยอันน่าเฮ้ยแต่นี่ KCD ไม่ใช่เหรอเนี่ยไปกินกั้งอะไรเนี่ยโอ้ตาย แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายละลายรักแรกพบมองไรกันนะฮ่าฮ่าฮ่ามองฟันไงหล่อเล่นใช้สายตาบอกรักเอ๊ะยังไงเพื่อนกูรักมึงว่ะฮ่าคำจ้าก็ไม่รู้สินะ ชายหลังเขาบอกว่ามันใช่เลยอ่ะ นันทพัฒน์บอกว่ายิ้มสายสัมพันธ์โอ้ มองตาก็รู้ใจฮ่าฮ่ายิ้มเยอะเชียวรักทุกคนคนเดียวเท่านั้นลืมคำว่าเท่านั้นด้วยอย่าให้ใครรู้นะว่าเราแอบคบกันอุ้ยตา โอ้พี่ตั้มเขามีลูกมีเมียแล้วครับ อยากจับเหรอตั้มเอ้ยจับอะไรอ่ะ ศึกชิงกั้งว้าว ยิ้มแววตาศึกรักแย่งพี่ซีดีโอ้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  ยิ้มสยามเดอะดาวพี่ก้างจิ้นเยอะเกินมาก ยิ้มแบบนี้นี่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเพื่อนรักนักขุดทองโอ้อันนี้มาจากไหน หน้าอะไรนะน่ารักแต่ละแนวแบ๊วแบ๊วแต่ละสไตล์คู่จิ้นว้ายคุณเธอคู่ดูอ้อสายตาและรอยยิ้มสุดหวานของเฮียกับชายกังตามพี่น้องสุดซีคิดอะไรกันนะ แล้วบิวจะตั้งว่าอะไร บอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้พี่ตั้มมองฟัน Imagination ถามพี่ชาย มาหยิม <laughs> อะไรมายีมอะไรจ้ะไหว้พ่อเขยกั้งไหว้พ่อซีดีอันเนาะโอ้โหส่งกันมาแบบเจ๋งมากเลยนะคะนั้นต่อไปนะคะเราไปชมกับ MV เธอคือรักของวงอานายกันดีกว่าค่ะและเบรกหน้านะคะใครอยาก phone in กับบิวนะคะโอ้โหไปลงทะเบียนกันมาเลยนะคะบิวรออยู่นะจ๊ะนั้นตอนนี้นะคะไม่ให้เสียเวลานั้นไปชมกับ MV เพลงเธอคือรักของวงอานายกันเลยเย้เย้ โอ้เบบี้โตชาวรักอันนะโอ้โหเพลงนี้นะเป็นเพลงโอ้โหที่ให้กำลังใจเหลือเกินโอ้โหเมื่อกี้ดูไปนิดนึงก็อุ้ยซึ้งน้ำตาจะเล็ดโอ้นั่นเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่าค่ะช่วงชามาซีเป็นช่วงที่เราจะมาแบบ phone in กันนิดนึงแบบอยากจะ request อะไรบิวก็แบบส่งเข้ามาเลยนะคะอ่ะไปเลย phone in อยากฟังมากเลยอ่ะแบบเหงาอ่ะ สวัสดีค่ะฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
น้องเฟรมค่ะ
น้องเฟรมค่ะน้องเฟรมอายุเท่าไหร่คะ
13ค่ะ
13เอาน้องจริงๆด้วยแกจะหลอกถามซะหน่อย <laughs> ชมจากที่ไหนคะน้องเฟรม
ฟังจากนครพนมค่ะ
อ๋อนครพนมโอ้โหอยู่ซะไกลเลยลูกแหมขอบคุณนะคะที่ส่ง
ที่จริงแล้วอยู่ฝั่งลาวค่ะ
อ๋อฝั่งลาวโอ้โห อ่ะเห็นเสื้อไหมเห็นเสื้อไหม
เห็นค่ะ
อยากได้ไหมลูกอยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ
นะ มาฟัง topic กันมา topic อ่ะน้องเฟรมนะคะคิดถึงเดอะสตาร์คนไหนมากที่สุดเลย
คิดถึงเหรอคะ
ใช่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  มาเอาเลยลูก
คิดถึง
คาดหวังอยู่แล้วเนี่ย มาลูกมา
พี่แคน เดอะสตาร์ค่ะ
อะไรนะ
พี่แคนเดอะสตาร์ค่ะ
พี่แคนเหรอ พี่แคนอ๋อพี่แคน เดอะสตาร์โอ้ยพี่ชายเองค่ะไม่คิดถึงบิวเลยเหรอ
คิดถึงค่ะเพราะว่าพี่วิวหน้าตาสวยสวยค่ะ
เกินจุงโอ้โหน่ารักอย่างนี้เอาไปเลยเอาไปเลยไม่ต้องส่ง นะ นั้นถ้าใครอยากได้นะส่ง SMS มาเลยนะจ๊ะลูกเดี๋ยวพี่จัดให้นะและอยาก request อะไรจ๊ะมา1 MV จัดให้เลยวันนี้ชม จัดมาลูกอยากได้ MV ไหน
พี่คะ
จ๊ะ
วันนี้วันเกิดแฝดสี่คนคือหนูพี่เฟิร์น พี่เฟิร์สแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
พี่ฟิล์มแล้วก็หนูค่ะหนูอยากได้เสื้อรายการค่ะ
อ๋อ อ๋อจริงเหรอเป็นวันเกิดหนูด้วยปะเนี่ย
ค่ะ
โอ้แฝดสี่เลยเหรอ
วันเกิด แฝดสี่ค่ะ
โอ้ my god อุ้ยสวยปะเนี่ยสวยทั้งวงเลยปะเนี่ยตั้งวงได้ไหม
สวยค่ะ
อ้าว
อยากได้
โอ้
เสื้อรายการสี่ตัวค่ะเป็นทีมเป็นวงเลยค่ะพี่น้องสี่คนค่ะ
สี่ตัวเลยเหรอ โอเค โอ้ยนั้นพี่ขอ happy birthday น้องๆก่อนละกันนะ happy birthday ขอให้สวยๆรวยๆเก่งๆนะจ๊ะส่ง SMS มาเอาไปเลยลูกเดี๋ยวพี่ให้ส่งมาเยอะๆส่งมาเยอะๆเดี๋ยวพี่เลือกเลยโอเคนะอยาก
ค่ะ
request อะไร1 MV จ้ะน้องเฟรม
เหงาเหมือนกันหรือเปล่าคะ
พี่ อ๋อของพี่ต้นเหงาเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหพี่ต้นคือแบบชอบน่ารักอ่ะแล้วอยาก request อะไรพี่จ้าวันนี้พี่จัดให้เลยเป็นของขวัญวันเกิด
ขอถามกันค่ะพี่หนูอยากได้ของขวัญ
อะไรนะจ๊ะ
พี่ อีก3คนกับหนูอยากได้ของขวัญวันเกิดเป็นเสื้อรายการกับลายเซ็นพี่คนสวยค่ะ
โอ้ว้า
ได้ไหมคะ
ว เอาไงดีอะมาเลยลูกมา
ได้ไหมคะ
หลังไมค์เดี๋ยวพี่คุยกับหนูเลยมาเดี๋ยวพี่จัดให้เลยวันเกิดนี่มาหลังไมค์โอเคนะโอเคนะ
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเจอกันแล้วอยาก request อะไรพี่จะเอาของขวัญอันนี้ก่อนของขวัญอันนี้ก่อนมาเดี๋ยวจัดให้มา เอาเลยลูกมาพี่รออยู่อ่ะของขวัญ เอาเลยลูกเฮ้ย
ของขวัญอะไรคะ
ของขวัญอะไรนะจ๊ะ
ของขวัญ
ไม่ request พี่หรอไม่
อะไรนะคะ
request พี่หรอ
ค่ะ
request ไหมอ่ะ request ไหมลูก
request ค่ะ
เอามาแล้วกำลังมาแล้วมาเอาเลยอยากให้พี่แบบทำอะไรลูก
เต้นเพลงจับค่ะ
โอ้
แบบ
มาแล้วเพลงจับ
น่ารักน่ารักเหมือนตาค่ะ
โอ้ยเพลงพี่ก้างใช่ไหม
ค่ะ
ชอบมากเลยมาเดี๋ยวพี่จัดให้ลูกมา
ค่ะ
เพลงมาแล้วครับ music
จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้
มา เลิศปะคือแบบนี่สอบๆนะลูกนี่สอบขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะคะยิ่งใหญ่ โอ้ยนี่
น่ารักมากเลยค่ะพี่น่ารักเหมือนนาตาเลยอ่ะ
โอ้ยจริงปะเนี่ยเขินอ่ะโอ้ยนี่สอบๆนะลูกเดี๋ยวถ้ามาหลังไมค์เนี่ยจัดเต็มกว่านี้อีกนี่สอบๆเลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรื่องเสื้อนะไว้หลังไมค์นะลูกมาจ้ะโอเคนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องเฟรมน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ
Happy Birthday ลูก
น่ารักเหมือนคนที่คุยด้วยนะคะ
จ้า ไว้เจอกันจ้าบ๊ายบาย <laughs> happy มากเลยเมื่อกี้ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนั่นเราไปฟังเพลงของพี่ต้นวางธงชัยกับเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่าคือแบบเหงามากเลยยืนอยู่คนเดียวคุยคนเดียวเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เสียเวลา ไปชมเลยจ้าเหงาเหมือนกันหรือเปล่า จบไปแล้วนะคะกับ MV เพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่านะคะของ MV ของน้องเฟรมที่น้องเฟรมส่งมานะคะของพี่ต้นวันธงชัยนะคะนะแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไป phone in กับสายต่อไปกันดีกว่าค่ะแบบเหงาเหมือนกันอะเหงาตอนนี้เหงาจริงๆอ่ะ phone in กันดีกว่ามา ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลจ้าชื่ออะไรจ้าน้องสาว
น้องแก้มค่ะ
อะไรนะจ๊ะน้องแก้มอู้ว้าวน้องแก้มแก้มเดอะสตาร์ปะจ๊ะ ผมไม่ใช่ละไม่ได้ชื่ออะไรจ๊ะเอ้ยถามแล้วนี่อายุเท่าไหร่จ๊ะลูกอายุเท่าไหร่จ๊ะลูก
12 ค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
12ค่ะ
12อุ้ยเด็กมากเลยน่ารักแน่ๆเลยรับชมจากที่ไหนจ๊ะสาวน้อย
ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ที่ฉะเชิงเทราโอ้ฉะเชิงเทรา เรามาพูดถึง topic กันดีกว่าลูกมาน้องแก้มอ่ะน้องแก้มคิดถึงเดอะสตาร์คนไหนมากที่สุดจ๊ะ
คิดถึงพี่บิวค่ะ
คนแรกเลยนะเนี่ยอุ้ยน่ารักอะเอาใจไปเลย โอเคจ้าน้องแก้ม น่ารักอะเดี๋ยวออกไปหอมเลยนะเดี๋ยวจะออกไปจากทีวีไปหอมเลยโอเค แป๋วนิดนึงเงียบอ่ะ โอเคจ้ะ <laughs> ทำเอฟเฟกต์เองนิดนึงอ่ะให้น้องแก้ม request 1 MV อยากฟังเพลงอะไรจ้าอยากดู MV อะไรเอ่ย
MV เพลงเธอค่ะ
เพลงเธออ๋อเพลงเธอของพี่เขาเชลเธอ โอ้ยชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะโอเคโอเคอ่ะ จัดให้นะลูกอ่ะให้ request พี่บิวค่ะอ่ะอยากให้ทำอะไรลูกมาเดี๋ยวพี่จัดมา
ค่ะ ให้พี่บิวเมาส์พี่กั้งให้ฟังหน่อยค่ะ
อ้าวพี่กั้งอ๋อพี่ชายเราอีกแล้วว้าววันนี้เจอพี่กั้งทุกตาเลยมาตั้งแต่แรกรายการเลยนะเจ๊โอเคมา โอเคมาเดี๋ยวเมาส์เลยพี่กั้งนะเห็นดูเขาเนี้ยบงั้นนะ อ่ะตัวจริงก็เนี้ยบอ่ะบอกเลยเนี้ยบมากวันนั้นนี่ไปส่องเฟซบุ๊กมีอะไรนะไปอะไรฟาร์มแกะ <laughs> ไปกับคุณแม่คุณแม่ครับโอ้โหรอเรือชัดมากคือแบบพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆเลยแล้วก็เนี้ยบสุดๆโอ้โหแล้วตอนกินโอ้โหพี่กั้งนี่ก็เป็นคนกินเก่งมากเลยแต่น้อยกว่าหนูคือน้อยกว่าเยอะเลยละ <laughs> ล้อเล่นอาจจะก็เอาไปประมาณนี้ละกันโอเคนะโอเคไหมลูก
ค่ะ
นะโอเคไหมลูก
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณมากๆนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันเย้
ค่ะค่ะบ๊ายบาย
โอเค งั้นเราไปส่ง MV นะคะที่น้องแก้มขอดีกว่าค่ะกับเพลงเธอ ขอไม่พอขอโทษค่ะ ขอโทษนะจ๊ะน้องแก้มโอเคไปฟังกับเพลงเธอของพี่คอกเทล ไอ้ยะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา เนอะนะเนี่ยตอนจบ <laughs> อ่ะแล้วช่วงนี้เรามาอ่านข้อความจาก Facebook กันดีกว่าค่ะว่าคนอื่นเนี่ยจะแบบมี request อะไรกันเข้ามาบ้างไปดูกันเลยเย้ นั่นนั่นนั่นน่า โอ้มาละซีดีบิวบิวฟินจริงๆคิดถึงเสมอนะไก่ลิง หัวใจหัวใจ ACR เอ้ย เอ้ย กล้องไม่เลื่อน <laughs> กล้องไม่เลื่อนคืออะไรโอ้ว้าวพี่เชอรินกับพี่ออนออนเชอรินเอ๊ะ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 คิดถึงซีบิวมากไอ้ยะไอ้ยะซีดีโอ้โหท่าน่ารักจริงซีบิวน่ารักมุ้งมิ้งโอ้โหปากซีดีบิวโอ้โหออนเชอรินค่ะคุณกุลนันอะไรสักโอ้มาพี่มุกให้ฟังหน่อยจ้าพี่มุกพี่บิวโอ้ยคนนี้ที่รักเขาเลยอ่ะ ซีบิวโอ้ว้าวชุดนักเรียนโอ้โหนะวันนั้นเนี่ยซีบิวเท่านั้นรักเธอไก่ลิงกิ้งกิ้ง แล้วก็ซีดีบิวน่ารักไก่ลิง love love วันนี้สดๆร้อนๆเลยจ้ารูปนี้โอ้มีถือตรงข้าวโพดน่ากินจริงเดี๋ยวกลับไปกินนะคะกั้งมุกเจมี่ช้าง โอ้ว้าวซีดีบิวน้ำฝนฝนโอ้ว้าวคิวเข้มนะเนี่ย บิวเดอะสตาร์10น่ารักมากเลยตั้งใจทำงานนะบิวโอขอให้การงานเข้ามาตลอดนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยรักมากมายสาธุครับขอบคุณครับจูนจีเจวันนี้ดูน่ารักมากๆรักหนูจะรอดูติดตามทุกงานนะจ๊ะรักเหมือนกันค่ะก้างบิวค่ะแดนโอ้โห <laughs> พี่อ้อนพี่เชอรีน่ารักคู่อ่ะแกนิการหงสาไอ้ยะน่ารักจุง อยากให้พี่บิวมาพี่กั้งพี่มุกแบบฟินๆโอ๊ยสองคนนี้เขาน่ารักเขาช่วยเหลือกันตลอดล่ะอีกังมุกซีดีบิวคิดถึงคู่นี้จุงวรยาซามุทา <laughs> ซีดีบิวโอ้โหภาพสมัยดึกดำบรรพ์ โอ้ ทานิตาอ้นเชอรีนค่ะจุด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 สี่คนนี้มาจัดด้วยกันคงฮาน่าดูมาเลยพี่จ้างหนูมา หนูมาอยู่แล้วซีดีบิวขอคู่นี้จัดคู่กันหน่อยมา ซีดีบิวไก่หน่อยสู้ๆนะจ๊ะคิดถึงเป็นกำลังใจให้น้องไก่ love you น้องบิวทำได้อยู่แล้วเย่เย่2 นิ้ว 3 อันรักเด็กคนนี้หลงรักเด็กโกะคนนี้แบบฉุดไม่ขึ้นมาเดี๋ยวหนูไปฉุดขึ้นมาพี่ ซีดีบิวค่ะไอ้ยะโอ้พุงออกนิดนึง โอ้โห ภาพนี้ฝากหนูไม่โอนะจ๊ะนะซีดีบิวนะรักไก่ลิงมากๆเลยรักเหมือนกันนะครับลูกสมุนไก่ลิง น่ารักกันมากจ้าพี่บิวน่ารักคิดถึงสุดๆเบยสารีรายุทธาบริเรขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนก็โอ้โหส่งกันเข้ามาเยอะแยะมากๆเลยขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ thank all comments โอเคค่ะงั้นเราไปส่งเข้า MV เพลงข้ามรัก เพลง Cause Love นี่เองค่ะของพี่ลุลาแอนหนึ่งนรงค์วิทย์ค่ะไปชมกันเลยค่ะไอ้ยะ น่ารักอ่ะพี่ณเดชน์กับพี่มาริโอ พี่แต้วก็น่ารักนะคะโอเคค่ะงั้นช่วงนี้นะคะไปดูใน Facebook กันดีกว่าค่ะว่าน้องๆจะมาโหวตโปรเพลงไหนกันมากกว่ากันไปดูกันแล้วและย้ำนะคะยังมีเวลาโหวตอีกครึ่งรายการนะคะเร่งมือกันหน่อยเร็วโอ้โหสิริวิมลช่องงาม MV3 รักที่เป็นของจริงจริงค่ะค่ะค่ะหากฉันตาย MV2 Beauty MV2 รักเธอไปก่อนค่ะเคเชนเคเชน MV3 อ้าวเพราะมากหายไปแล้วทารอยทารอย1โกนคนบาป2ปุ๊บ MV2 MV1 รักเธอคนเดิม1 MV 2ตัดไป MV1 รักคนเดิมสู้ๆนะไก่ขอบคุณนะครับเป็นเพลงเลยจ้า MV2 MV3 is good boy 1เฮ้ย2ดีกว่า3ก็ได้อยู่นะ เรียกเยอะน่ารักจริงๆพิเชษ The Star MV3 3 3 3 3โอ้โห3เยอะเหมือนกันนะคะ รักเธอไปก่อน MV 2 3 MV 1รักเธอคนเดิม 2 3 4 3 MV 2 MV 1 and MV 3 MV 2 1 2 3 4รอเล่นอ๋อไม่ใช่แล้ว <laughs> MV 1รักเธอคนเดิมนะคะโอ้โห สูสีกันจริงๆเลยนะคะสำหรับโอ้โห เยอะจริงๆก็คือเยอะแหละคือแบบสูสีกันมากเดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าจะเป็น MV ไหนกันแน่นะคะและช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ All New Suzuki ค่ะ Celerio ทุกที่คือทางของเราค่ะ งั้นต่อไปนะคะไปชมกับ MV เพลงนี้กันดีกว่าคือแบบ ผู้ชายโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลุดไปคือแบบ ซิกแพคอะซิกแพคแบบน่าจับอะคือเพลงฝากไว้ของพี่วีวีเรตวีเรตโอเคค่ะ ไปชมกับเพลงฝากไว้เลยค่ะเย้ เย้ กลับมาอีกครั้งนะคะกับความมันระดับมัธยมศึกษาฉบับ GMM Music Parade School Tour ปี 2 ตอนดาวก๊อปเดือนงานนี้นะคะใครร้องดีมีโชว์ค่ะไม่ว่าจะเป็นร้องดีเสียงเพราะไม่เคาะหน้าตานะคะเราตามหาเสียงค่ะพร้อมประทะกับศิลปินแกรมมี่เลยนะคะที่มาแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มตามเคยนะคะ10 วันมันถึง10 โรงเรียนทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็สามารถติดตามความสนุกนะคะได้ที่ช่อง GMM Music รายการ Music Request ของเรานะคะกิจกรรมความมันครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจบทุกปัญหาสิวรอยหลุมสิวแผลเป็นและคีลอยด์ด้วย Aesthetic Scar ที่ราชเทวีคลินิกนะคะ ฟิล์มกันรอยโฟกัสชัดแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟปลื้มจิตปลื้มใจทุกครั้งที่ได้ใช้ไลปอนเอฟค่ะน้องๆโรงเรียนไหนนะคะอยากจะให้เราไปจัด Parade School Tour นะคะก็สามารถส่ง SMS Request กันเข้ามาได้เลยนะคะพวกเราก็รออยู่ค่ะและต่อไปนี้นะคะก็เป็นเพลงของโอ้โหไอดอลบิวเลยค่ะไอดอลเลยค่ะเพลงรักเอ๋ยของพี่ดาเอนโดฟินค่ะ นั้นเราไปชมกับเพลงนี้กันเลยเย้ ว้าว ไอ้ อันนะแอป KKBOX นี่ เขาเจ๋งจริงๆค่ะโอ้โหคุณสามารถนะคะเป็นดีเจแชร์เพลงให้เพื่อนโอ้โหแล้วก็ฟังเพลงได้10 ล้านเพลงเลยนะคะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีไทยรวมถึงเพลงของศิลปินแกรมมี่ด้วยนะคะโอ้โหเจ๋งจริงๆค่ะหรือว่าคุณจะอยู่บนรถบนเรือดินฟ้าอากาศจะอยู่ที่ไหนก็ได้นั่นแหละคุณสามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะเจ๋งจริงๆเลยค่ะและสำหรับลูกค้านะคะ AIS 3GI Smart Music พบกับสิทธิพิเศษนะคะโทรฟรีเน็ตฟรีเพลงฟรีสนใจโทรดอกจัน888หรือสอบถามได้ที่ AIS Shop ค่ะ และใครนะคะที่อยากโหลดเพลงนะคะจาก GMM Grammy นะคะแค่กดดอกจัน 1231 แล้วโทรออกนะคะเราจะจัดหาเพลงฮิตให้คุณทันทีนะคะอย่าลืมนะดอกจัน 1231 Easy Load ง่ายทันใจคนนะแล้วเราไปดูนะคะ Instagram ของพี่ๆในตึก GMM Grammy ก็ดีกว่าค่ะว่าเขาจะมีแบบอัปเดตอะไรบ้างนะคะวันศุกร์สุขหันษาจ้าไปดูกันดีกว่าเร็วเย้ โอ้ว้าวพี่ชินเจแอนโอ้ว้าวทำงานกันอย่างสนุกสนานรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกันตรงนี้ลุยกันอย่างเต็มที่พูดเลยว่ามันดีถูกที่ถูกเวลามากๆขอบคุณทุกสิ่งนะคะที่ทำให้เราได้เจอกันลุยไปด้วยกันเดินไปด้วยกันสำเร็จด้วยกันไม่ว่าวันนี้และวันไหนแต่ผมใหม่เท่ดีนะ <laughs> พี่ตูนนะคะโอ้ว้าวอีกนิดเดียวเราก็จะได้เลข4นำหน้าแล้วคุณเอ้ยสู้ๆเนาะจริงพี่หญิงแย่นะคะยามดึกไม่รู้ทำอะไรกินปูแล้วกันโอ้โห น่ากินมากขอสักกล่องหน่อยค่ะพี่ เสื้อน่ารักด้วยพี่ก็น่ารักนะโอ้โห พี่เชอรีนเซ็กซี่จังเลยพี่สาวเราติดตามชมรายการ The Star TV Special จะเริ่มออกอากาศเป็นครั้งแรกพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะรายการนี้เขาเจ๋งจริงหนูก็เป็นส่วนหนึ่งอีโปรโมทเล็กๆนะคะ ไอ้ยาพี่หวาหวา อันน่าไปช้อปปิ้งนิดหน่อย สวยมากเลยค่ะพี่หวาหวาอันนาพี่หวาหวาโอ้โหช้อปปิ้งกันอุ้ยคุ้นๆนะที่เนี้ย <laughs> Girl Stack โอ้ว้าวพี่นิวจิ๋วสวยเซ็กซี่แบบเลิศมากเลยค่ะสวยมากๆแบบจัดเต็มสวยสุดยอดไปเลยค่ะ สวยงาม น่ารักมากเลยอ่ะพี่เขาอ่ะชอบมากโอ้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 ของพี่เจเจตรินนะคะคืนนี้วันศุกร์และเสาร์นะคะไอ้ยะเจ๋งมากเลยจัดไป เนาะอุ๊ยอะไรอ่ะสวยมากเลยพี่พราวโอลิฟเป็นเสื้อเหรออุ้ยสวยมากเลยมีปักเลื่อมเย็บเองปะพี่อุ้ยสวยมากตัวเบาตัวเบาตัวเบา bling bling ดีไอ้ยะ อุ้ยพี่กวางเอบีโนมอลไอ้ยะพี่ก็มาโรงเรียนหนูอีอีอีไม่ต้องมีป้ายไฟเราก็มันสุดขีดได้ขอบคุณน้องๆทุกคนไอ้ยะเอาใจไปก็พอว้าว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  อันน่ะโอ้ยพี่จูเนียร์เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เลยจ้าขอใจเธอแลกเบอร์โทร ไอ้ยะกด play กด play โอ้โห โอ้โหหมุนหมุนหมุนเอาจึ๊ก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 เอานะเอาใส่เต็มใส่เต็มโหอยู่ข้างหลังบอกอุ้ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพอขึ้นเวทีแล้วโอ้โหเจ๊สะโพกมาเลยจ้า น่ารักมากเลยจ้าโอเคมากๆเลยนะคะโอ้โหเราก็ได้ดูถึงความเคลื่อนไหวนะคะของพี่ๆทุกคนเลยนะคะนั้นเรามาย้ำ topic ของเรากันอีกดีกว่านะคะที่จะได้รับเสื้อน่ารักน่ารักนะคะพร้อมลายเซ็นนะคะก็คิดถึงเดอะสตาร์คนไหนนะคะก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะคุณอาจจะได้รับโอ้โหของขวัญน่ารักและสิทธิพิเศษนะคะไปเลยนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ โอเคค่ะนั้นถึงเวลาเราสรุปโพลกันแล้วนะคะกับ MV ทั้ง 3 MV นะคะ MV เพลงรักนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็น MV ไหนที่จะได้เปิดท้ายรายการ MV 2รักเธอไปก่อนของวง Crescendo ไอ้ยะเพลงใหม่ของเขานี่แจ่มจริงๆเลยนะคะแล้ววันจันทร์หน้านะคะก็มาพบกับ VJ ที่2 Paradox นะคะและวันนี้นะคะบิวก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะขอบคุณ Imagine Direct นะคะขอขอบคุณ All New Suzuki นะคะ Celerio ทุกที่คือทางของเราค่ะขอขอบคุณกล่อง GMM Z กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงโทร 1629 ค่ะขอขอบคุณดอกจัน123 One Easy Load โหลดง่ายทันใจคุณค่ะและติดตามชมนะคะรายการ Music Request นะคะรายการเพลงสดๆนะคะที่คุณจะสามารถ Request ได้ทุกอย่างทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ ไอ้ยะแล้วก็ Request บิวไว้มาเป็นพิธีกรบ้างอะไรบ้างนะคะก็สนุกสนานกันไปเลยนะจ๊ะนะคะโอเคมากๆเลยนะคะนั้นวันนี้ก็หมดเวลาของบิวแล้วค่ะกับรายการ Music Request นะคะไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะคิดถึงทุกคน everybody bye bye love you จุ๊บจุ๊บอะเดะอะเดะอะเดะไปชมกับ MV เลยครับจุ๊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 บเฮ้ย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 
Music Request.